การเลือกตั้งนะคะเป็นกลไกสำคัญในการป้องกันการทุจริตในการเลือกตั้ง ก็คือมีการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนค่ะไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมในการสร้างความตระหนักในเรื่องของการไม่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในทุกรูปแบบ ตลอดจนการมีส่วนช่วยเป็นหูเป็นตานะคะเพื่อที่จะให้สังคมนั้นเกิดการรับรู้แล้วก็ตื่นตัวต่อปัญหาการทุจริตค่ะรายละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ธิปไตยพวกนี้นะครับ ถ้าประชาชนเข้าใจเรื่องพวกนี้ตอนนี้เราเลยมาเน้นเรื่องการให้ความรู้มากกว่า
ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หมวดที่ สี่ หน้าที่ของปวงชนชาวไทยที่ระบุไว้ว่า ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หรือลงประชามติอย่างอิสระ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญ แสดงให้เห็นว่าการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยทุกคนที่พึงปฏิบัติ แต่อย่างไรก็ตาม จากการเลือกตั้งระดับชาติครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังมีประชาชนบางส่วนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่ไม่ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกว่า สิบสาม ล้านคน จากทั้งหมด ห้าสิบสอง ล้านคน
ประชาชนเนี่ย ใช้อำนาจของตัวเองเนี่ยผ่านผู้แทนในด้านต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีการเลือกตั้งเนี่ยเป็นการสิ่งที่บ่งบอกในเบื้องต้นนะครับว่า เราเนี่ยได้มีการ ใช้อำนาจโดยผ่านผู้แทนของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศของเราเนี่ยจะพัฒนาไปทางไหนนะครับ ดีหรือไม่ดีเนี่ยอยู่ที่เราจะเลือกใครเข้ามาไปทำหน้าที่ในการบริหารปกครองประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งจึงเป็นสิ่งที่ที่สำคัญ
ในปัจจุบัน เพื่อให้ประชาชนคนไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง อีกทั้งยังเป็นการป้องกันการเกิดการทุจริตขึ้น ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง จึงได้จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย และการเลือกตั้งตำบลขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในท้องถิ่น เกิดความเข้าใจในอำนาจประชาธิปไตยที่แท้จริง ก่อให้เกิดความหวงแหนในสิทธิของตนเอง เพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นเครือข่ายที่จะเข้ามาสอดส่อง เป็นหูเป็นตาให้กับทางภาครัฐ
ไม่ต้องการแค่ทฤษฎีว่า ท่องว่าประชาธิปไตยมันคืออะไร แต่สิ่งที่ผมต้องการคือท่านสามารถไปบอกพี่น้องประชาชนได้ว่า ถ้าคุณรับเงินมาต่อไปผลที่ตามมามันคืออะไร สิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องการ ก็คือความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องครับ แต่สิ่งเหล่านี้เราตามเขาไม่ทัน
นอกจากศูนย์ให้ความรู้แล้ว เพื่อให้ทันต่อยุคสมัย ก็ได้มีการทำแอปพลิเคชันใหม่ๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ทั้งในเรื่องของการให้ความรู้จากแอปพลิเคชัน Civic การตรวจสอบสิทธิ์และการให้ข้อมูลเรื่องการเลือกตั้งของแอปพลิเคชัน Smart Vote และการแจ้งเบาะแสการทุจริตผ่านแอปพลิเคชันตาสับปะรด
ฝากพี่น้องประชาชนตำบลคีรีวงศ์นะคะในเรื่องของการสอดส่องดูแลในเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ อยากให้มีคนที่ว่าตั้งใจมาทำงานเพื่อท้องถิ่นจริงๆได้เข้ามาทำงานเพราะว่าการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยเป็นเป็นสิ่งสำคัญมากๆแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวของชาวบ้านของประชาชนทุกคนนะคะอยากให้ ประชาชนได้เป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลตรงนี้ด้วยค่ะ
ทั้งนี้หากพบเห็นเบาะแสการทุจริต ประชาชนสามารถแจ้งเบาะแส มาได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด หรือสายตรงที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสี่สี่สี่ เพื่อสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริต สร้างประชาธิปไตยที่แท้จริง ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดกระบี่
นั่นสาย